요즘 사람들은 더 이상
สวัสดีครับเพื่อนๆ Mr.Note19 วันนี้ผมมาอยู่แถวย่านตลาดน้อยนะครับ จะพาทุกคนมาบุกร้านกาแฟ ที่เขาตกแต่งเป็นสไตล์พิพิธภัณฑ์ขนาดย่อม
많은 얘기
อายุมากกว่า100 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไง ผมเดินเข้ามาไม่ลึกมากเลยนะครับ ด้านหน้าของร้านเขาตกแต่งด้วยโทนสีน้ำเงินเห็นค่อนข้างชัดเจนเลย ร้านที่ผมพามาในวันนี้ชื่อว่า Hong Siengกง เป็นคาเฟ่สไตล์จีนร่วมสมัย เปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ หยุดวันจันทร์นะครับ ก่อนชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Mr.Note19 ด้วยนะครับ แค่ตรงหน้าร้านผมก็จัดไปหลายช็อตแล้วนะครับ สวยจริงๆ detail ต่างๆก็ดูย้อนยุค แม้กระทั่งปลั๊กไฟก็ยังไม่เว้นนะครับ
하지만 내 맘
โอเค วันนี้ผมสั่งเมนู signature ตัวแรกมากินนะครับ เป็นฮง pudding tea อันนี้เป็นชาไทยเย็นมีส่วนผสมของน้ำเชื่อมขิง แล้วก็เต้าหู้ออร์แกนิก บวกกับปาท่องโก๋จิ๋ว รสชาติดื่มเข้าไปแล้วก็ชุ่มคอ แล้วก็มีความร้อนๆของขิงนิดนึง โอ้โห พอเข้ามารู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยครับ ไม่คิดว่าข้างในจะใหญ่และโปร่งขนาดนี้ ตรงที่นั่งทานกาแฟก็มีเฟอร์นิเจอร์โบราณวางไว้ให้เราชม แล้วก็ถ่ายรูปได้เต็มที่เลยนะ
어떤 표정들을 지을까 이 편지를 받을 즈음에 넌 상상해보는 너의 얼굴 빨리
เป็นพวกรากไม้ขึ้นมาเนี้ย พอยิ่งถ่ายรูปมันก็จะดูเท่ไปอีกแบบเนาะ เดี๋ยวไปดูตรงริมน้ำกันครับ
이렇게 고백해 멋은 없어도 나 지금 진지해 장난 아닌데 유치해 미안해
ที่นี่มีท่าเรือด้วยนะครับ
하지 만
เราสามารถนั่งเรือจากตรงนี้ข้ามฟากไปไอคอนสยามได้เลย หรือว่าใครที่ชอบท่องเที่ยวริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ สะดวกดี
You don't know 서툰 고백이지만 받아줘 'Cause you are my baby.
พอเข้ามาแล้วนะครับ เพราะมันอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาลมมันก็พัดมาตลอดเนาะ แล้วเขาจัดโซนร้านเป็นแนวแบบยาวอย่างเงี้ย ลมมันก็โกกเข้าไปข้างในร้าน นั่งไปก็รู้สึกร่มรื่น นั่งสบายชิลๆเนาะ ไม่ต้องรีบไปไหน
맘 알아줘 You don't know 이 세상 그 누구보다 더 소중한 데
ครับ ถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Mr.Note19 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
친구 말고 연인 사이 'Cause you are my baby. 이 세 세상 그 누구보다 더 소중한데 You don't know. 내일은 친구 말고 연인 사이. 'Cause you are my baby.